กราบ มินาสการเรนะ ตังพุทธัง
อาภิปูชยามา
อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ต่อไปตั้งใจรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บุตทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
สาธุอะมะภะอันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทา นิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิสุทะเย
ปาสเล
นะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุมปะพังกนะมะกลังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมาอกุศล
ธรรมาอัปยากตาธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา โอปารินุปาดานิยธรรมาอนุปารินุปาดานิยธรรมาอนุปารินานุปาดานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สาวิตกะสวิจาราธรรมาอวิตกะวิจาราธรรมาอวิตกะวิจาราธรรมา เอติสังหกตาธรรมาสุขสังหกตาธรรมาอุเบกขาสังหกตาธรรมา อาสเนนะปะหะตบะธรรมาภาวนายปะหะตบะธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปะหะตบะธรรมา ทัส เนนะปะหะตปะเหตุกาธัมมาภาวนายปะหะตปะเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะหะตปะเหตุกาธัมมา อาจยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิโนธัมมาเนวจยกามิโนนะปัจจยกามิโนธัมมา เสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมา มหคตาธัมมาอัปปมาณาธัมมา ปาริตารมณาธัมมา มหคตารมณาธัมมาอัปปมาณารมณาธัมมา เอนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เอสัตตนิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาการมณาธัมมามาคาเหตุกาธัมมามาคาติปติโนธัมมา โอปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา อาติตารมณาธัมมาอนาคตารมณาธัมมาปัจจุปันนารมณาธัมมา อาชตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชตาปหิตาธัมมา อาชตารมณาธัมมาปหิตารมณาธัมมาอาชตาปหิตารมณาธัมมา อานิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอานิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอานิทัสสนะปฏิฆาธัมมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สามานันตระปัจจโย สาหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย อาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย ธัมมปัจจโย วิภากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ญาณปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ผ้าไตรที่เอาแล้ว รอ นะครับ คุณพ่อใบไผ่แก้วนะครับท่านที่สองคุณพ่อหัสนัยรักษาแสง ท่านที่สามคุณแม่มาลัยรักษาแสง คุณพ่อสุพันธ์เลิกงาม ท่านต่อไปคุณแม่บัวลาพันธสา ท่านต่อไปคุณครูวิไลวรรณอินทรมนตรี ท่านต่อไปคุณแม่นารัยตามพงศ์ ท่านที่เจ็ดคุณแม่กาไวคำภูแสนท่านที่แปดพันตรีวรรณชัยสวนศรี ท่านที่เก้าคุณ แม่บุญคุ้ม พิยารักษ์ ท่านที่สิบท่านผู้ใหญ่ธีรวัฒน์ชัยรบ ท่านที่สิบเอ็ดคุณพ่อเคนเพชรแก้ว รอรอก่อนนะครับรอพร้อมกันก่อน นั่งรอ รอนะครับมาถึงแล้วก็นั่งรอนะครับท่านที่ สิบสองคุณพ่อรัชชานนท์อุปโคตนะครับท่านที่สิบสามคุณพ่อหนูแดงเสนารักษ์ ท่านที่สิบสี่คุณจารุวรรณวงเสียงดัง ท่านที่สิบห้าคุณวัชรพลวงเสียงดัง นะครับและ คุณแม่ประกายแก้วพระโรจน์นะครับขอเรียน ตาม ดังต่อไปนี้นะครับมาถวายผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศถวายแด่องค์หลวงปู่วินมหาวีโรในโอกาส รอบวันคล้ายวัน มรณภาพปีที่ห้านะครับขอเชิญเลยนะครับ รอสักครู่นะครับรอพร้อมกันค่อยถวายพร้อมกัน ครับ เสร็จแล้วพร้อมแล้วประนมมือนะครับ ประนมมือถวายผ้าพร้อมกันนะครับ วางทางขวางนะครับแนวขวาง ทับ ภูสายโยง นะครับ แล้วก็เครื่องไทยธรรมยกขึ้นไป เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม ครับผม กลับไปนั่งที่เดิมนะครับขอบคุณครับคณะเจ้าภาพนะครับที่เป็น เจ้าภาพไว้ผ้าไตร พระท่านก็จะได้พิจารณา ตามลำดับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปาสโมสุโข สาเบสตามรันติจา มาริงสุจามหิสเร ตาเทวหังมริสามิ นาทิเมตสังสโย
ครับผม ยกสำหรับอาหารหนึ่งชุดนะครับ อาหาร ครับ ยกสำหรับอาหารมาหนึ่งชุดนะครับ เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหาร พระคุณเจ้า เออเอายกมาชุดหนึ่งเด้อ เมื่อถวาย ภัตตาหารเสร็จนะครับพระสงฆ์ท่านก็จะได้อนุโมทนาก็จะเป็นการเสร็จพิธี บำเพ็ญ กุศล ในงานอาจาริยบูชารำลึกครบรอบวันคล้ายวันมรณภาพขององค์หลวงปู่วินมหาวีโร